สวัสดีค่ะทุกคน ขายกาแฟเสร็จแล้วกลับบ้านเราจะมาลองกิน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ลูกชายเสนอมา เผ็ดคูณสามดูซิว่าเราจะรอดไหม เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยกินเผ็ดมากนะจ๊ะ นี่ มีมีนม มีไส้กรอก เตรียมพร้อม เผื่อว่ามันจะเผ็ดจนกินไม่ไหว มาเด้อมาเด้อ ใครเคยกินแล้ว มาลูกมา มานั่ง
อ่า
มากินแข่งกันป๋าเปิดพัดลมให้หน่อย
แป๊บนึงนะ
ใช่
ระบายความเผ็ด สองคนแม่ลูกจะรอด หรือจะร่วง แม่กินก่อนเลยนะ คำแรก
อุ้ยปิว
ลูก มันเผ็ดมาก ลูก แม่จะบอกลูกอย่าร้องไห้นะ มันเผ็ดมากๆจริงๆนะ ป๋าชิมไหม
โอ้เผ็ด
ไม่ถอดไปเช็ดให้ <laughs> น้ำตา
ไปเอานมไปลูก ไปเอานมมาเร็วๆอืม ได้กี่คำแล้วเมื่อกี้ ป๊าดพี่น้อง มันเผ็ดอีหลีเด้ ขนาดบ่แม่นเผ็ดที่สุดในโลกเด้นี่ หาซื้อบ่ได้ ในเซเว่นบ้านเฮาบ่มี มีแต่เผ็ดคูณสาม โอ้โอ้
โอ้ย
เอาลูกอะ
อืม
ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเราว่าเผ็ด
น้ำมูกไหล เอาป๋า
ไม่เชื่อเราว่าเผ็ด
เอา เอาถือดีดิ
ไม่เชื่อเราว่าเผ็ด
โอ้ย
อย่าไห้เด้อ
อ่า
เป็นไง
โอ้จิบจิบ
จิบจิบ
เด็ก
จิบจิบแลนหาหนามเราไป จิบจิบ
ๆอืม เอาล่ะ
ไม่เป็นไร
หันหน้ามาเข้ากล้องสิ
อ่า
ตอนนี้สภาพหน้าตาเป็นไง
ไม่เห็นเผ็ดเลย
ไม่เห็นเผ็ดทำไมกินคำเดียวเอาเอาไปกินให้หมด
โอ้ย
โถ่เอ้ย
เอาไปกินให้หมด
เด็กๆโอ้โห
เด็กๆโอ้ยเผ็ดเผ็ด
เป็นไง
ผู้ใดบอกกินเผ็ดอย่าหาเฮียนเด้อพี่น้อง
เป็นไงดูเด็เนี่ย
มันมันสิตายเนี่ย
เนี่ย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 
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเด็ คำใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ ถ้าเผ็ดที่สุดในโลกมันสิซ้ำใดวะ
อืม
อ่ะไส้กรอกวางอย่างนี้หายไปไหนอ่ะ
กินแล้ว
โอ้โหขโมยกินเฉย
โอ้ย โอ้ยมันเหี่ยหลวมเหี่ย โอ้ย สิไหวบ่ล่ะ ต่อบ่เฮา ผู้ใดแพ้ได้หยังผู้ใดชนะได้หยัง
อืม เออ
อืมมีการเสียดายอีกเด้ ติดถ้วยก็ได้ ต่อบ่ล่ะคือเสียดายแท้ซองละจักบาทลูก
สี่สิบแปด
โอ้ยพี่น้อง ซองละสี่สิบแปดบาท ซื้อนมอีกขวดละจักบาทล่ะเนี่ย
ยี่สิบห้า
ใส่กรอกอีกโอ้ อย่าหาทำผู้ใดบ่กินเผ็ดอย่าหาทำเด้อ เสียดายเนาะ
มันกินคำยังไงมันยังจะบ่เผ็ด
มันแมนอยู่บ่
<laughs> ให้มันเบิดเร็วๆไง
มาหาตัวกันนะ พูนผู้เพิ่นบ่เผ็ดพุ่นน่ะปลา ได้สองคำหนึ่งหนีซ้ำ ผู้เพิ่นบ่เผ็ดจิบๆเพิ่นว่า เอ้ยสู้ไป เสียดายเงินเนาะ ถ้าสิบ่กินนะเสียดายเงิน แต่ว่าผู้ใดอยากลองซื้อมาลองเด้อ
เนาะแสบท้อง
ตายแล้วเฮา อืม เป็นคลิปกินโชว์แบบเต็มๆครั้งแรกของเราแม่ลูก
อืม
จะตุยไหม เราจะตุยไหม ใส่กรอกก็ละเครื่องลูกอ่ะ
วะ
เขาหนาสิต้มไข่ไว้น้ำเนาะ
เนาะ เอ้ยถั่วงอก <laughs> เอาไหม
ไม่เอา แสดงว่าตอนกลางวันป๋ากินก๋วยเตี๋ยว มีถั่วงอก บ่ไหวแล้วพี่น้องแค่นี้เด้อ
อะไร
กินบ่เบิดดอก ขออภัยหลายๆ ไปก่อนบ๊ายบาย หาแนวแก้เผ็ดก่อน
เอ้า ตัวนี้อีกเหรอ อ๋อฮะ